สืบข่าวรายงานอัปเดตล่าสุดเบลล่าราณีสาดความหวาน เซอร์ไพรส์วันเกิดไฮโซวิล ชวิณ เมื่อนางเอกสาวสวยอย่างเบลล่าราณีแคมเปญได้โพสต์ภาพและข้อความอวยพรวันเกิดถึงหวานใจอย่างหนุ่มวิล ชวิณ จิรวนนท์พร้อมเผยของขวัญที่ตั้งใจทำขึ้นด้วยตัวเอง ซึ่งเป็นภาพวาดตั๋วเครื่องบินที่สามารถไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ในโลกนี้ พร้อมข้อความสุดซึ้ง นอกจากนี้ในตั๋วยังมีรายละเอียดสุดน่ารัก ระบุชื่อเจ้าของตั๋วคือวินเบลล่าและลูกๆสี่ขาอย่างน้องหมาน้องแมวอีกด้วยค่ะ โมเมนต์หวานๆยังไม่หมดเพียงเท่านี้เบลล่ายังโพสต์ภาพคู่ที่โอบกอดคอกันอย่างแนบชิด พร้อมแคปชั่นแซวตัวเองว่าอ่านการ์ดหรือเตรียมแจกการ์ดกันแน่นะคะเนี่ย ทำให้แฟนๆเข้ามาแซวและร่วมยินดีกับความรักที่ลงตัวของทั้งคู่กันอย่างคับคั่ง ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักที่น่าอิจฉาที่สุดในเวลานี้เลยก็ว่าได้ค่ะ